สวัสดีครับนักเรียนชั้นป .6 นะครับที่น่ารักทุกคนครับก็พบกับครูอูเช่นเคยครับในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นป .6 นะครับสำหรับวันนี้เราก็มาขึ้นเทอมที่ 2 แล้วนะครับต้อนรับเข้าสู่เทอม2ครับอย่างเป็นทางการนะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นป .6 นะครับในรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นป .6 เนี่ย เทอมนี้ครูจะนำเอาความเป็น Creative and Design นะครับเข้ามาในวิชาของเรานะครับนักเรียนคงงงใช่ไหมว่า Creative and Design คืออะไรถ้าแปลตรงตัวภาษาไทยเนี่ยคือ Creative เนี่ยแปลว่าความคิดสร้างสรรค์นะครับ and Design ก็คือการและการออกแบบนั่นเองนะครับ ความคิดสร้างสรรค์ในการออกแบบนั่นเองนะครับโอเคมันจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูตัวอย่างได้เลยครับ
รูปภาพที่เรียนเห็นนะครับก็เป็นการออกแบบนะครับในรูปแบบต่างๆนั่นเองนะครับ
และในสัปดาห์แรกนะครับครูก็จะให้นักเรียนเนี่ยไปเรียนรู้เกี่ยวกับ font design นั่นเองนะครับ font design เนี่ยถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือการออกแบบตัวอักษรนั่นเองแต่เป็นตัวอักษรอะไรนะ ดูตัวอย่างเลยปึ๊บ นะครับอันนี้คือตัวอย่างของฟอนต์ A ถึง Z นั่นเองนะครับวันนี้โจทย์ของวันนี้ก็คือครูให้นักเรียนเนี่ยออกแบบฟอนต์ A ถึง Z แต่ไม่ใช่แบบเป็นฟอนต์ธรรมดานะที่เห็นทั่วไปนะครับเป็นแบบตัวง่ายๆนะแต่ครูจะให้นักเรียนเนี่ยนำจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์เนี่ยของเราเนี่ยใส่เข้าไปในฟอนต์ของเราเองเลยนะครับถ้าเรียนสังเกตดูเนี่ยที่ครูเอาตัวอย่างให้ดูเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยที่ล้อมครูไว้เนี่ย แต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เหมือนกันนะอย่างเนี้ยมันก็จะมีเป็นรูปสัตว์ใช่ไหมเป็น A Z ที่เป็นสัตว์เข้าไปเกี่ยวข้องอย่างนี้ก็เป็นพวก monster เห็นไหมเป็นตัวการ์ตูน monster นะ monster อันนี้เป็นกิ่งไม้นะเหมือน feel ลูกเสือเลยนะครับตอนนี้เป็น เนี่ยใบไม้แล้วก็เป็นธรรมดาที่มีโค้งงออย่างเงี้ย อันนี้คือการออกแบบฟอนต์นะครับ นี่นะครับก็คือการออกแบบฟอนต์ภาษาอังกฤษ A Z นั่นเองนะครับ โอเคนะครับครูจะให้นักเรียนเนี่ยใส่จินตนาการไปในฟอนต์ของเรานะครับไม่ให้เหมือนกันเลยนะ เอาที่ว่านักเรียนชอบอะไรนะนักเรียนอยากทำอะไรเนี่ยนักเรียนใส่ไปได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารก็ได้เป็นขนมเค้กอะไรเงี้ยเป็นเรื่องกีฬาก็ได้เป็นเรื่อง robot ก็ได้นะเป็น A Z ที่เป็นแบบเป็นตัว robot อะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนครูนั้นก็จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะครับครูว่าเอาแรงบันดาลใจของครูเอาความชอบเนี่ยว่าใส่ไปในตัวอักษรของครู A Z นะครับแต่สัปดาห์นี้ เราจะทำแค่ครึ่งเดียวก่อนก็คือ13ตัวใช่ไหม A Z มี26ใช่ปะเราทำแค่13ตัวก่อนนะครับแล้วค่อยมาต่อสัปดาห์หน้านะโอเคแล้วก็ไปดูการสาธิตได้เลย
อย่างแรกเลยนะครับเราก็ตีตารางนะครับให้เท่ากันนะครับจำนวน12ช่องครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็ร่าง A ถึง L ก่อนนะครับเอาแค่12ตัวอักษรก่อนครับในสัปดาห์นี้ ตอนนี้ครูอูกำลังจะร่างตัว A นะครับให้ดูหนาขึ้นครับ ตอนแรกอาจจะเป็นแค่ตัว A ที่เป็นรอยร่างใช่ไหมแค่เส้นเดียวแต่ตอนนี้ครูจะทำให้มันหนานะเพื่อจะใส่ จินตนาการนะความคิดสร้างสรรค์ลงไปที่ตัว A นะครูอูก็จะเลือกนะครับที่เป็นคลื่นน้ำคลื่นทะเลนั่นเองเห็นไหมครับตัวอย่างในภาพที่ครูขึ้นมาด้านขวานะครับเป็นทะเลครูชอบทะเลมากเลยนะครับครูจะเอาทะเลเนี่ยมาประยุกต์เข้ากับตัวอักษรภาษาอังกฤษของครูนั่นเองนะครับโอเคประมาณนี้นะครูจะเอาคลื่นน้ำเนี่ยมาใส่ไว้ตรงหางตัว A ไหมครับ โอเคทีนี้ตัว A ของครูก็จะพิเศษแปลกไม่เหมือนใครแล้วครับ ต่อไปนะครับครูก็จะเอาปากกาตัดเส้นเนี่ยมาตัดเส้นนะให้มันดูชัดเจนขึ้นนะครับ เพื่อนักเรียนน่ะที่อยู่ทางบ้านเนี่ยดูแล้วรู้สึกว่าชัดเจนขึ้นนะครับ นี่ประมาณนี้ฮะ นักเรียนอาจจะตัดเส้นที่หลังสุดกันเลยก็ได้นะ แต่ครูเลือกตัดไว้ก่อนเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพที่ชัดเจนขึ้นครับ นักเรียนนะครับอย่าลืมนะครับว่าตรงที่เป็นตัวอักษรเนี่ยนักเรียนต้องเอาจินตนาการความคิดสร้างสรรค์ตัวเองมาใส่นะครับ เช่นนักเรียนชอบอะไรนะก็เอามาใส่ได้เลยมายุกเข้าตัวอักษรนะ เช่นของครูเนี่ยชอบทะเลใช่ไหมครูเอาทะเลมาใส่นะครับ ประมาณนี้ ส่วนนักเรียนก็ตามใจนักเรียนเลย ต่อไปนะครับ ครูก็จะนำปากกาตัดเส้นเนี่ยมาลงนะครับที่ตัว A ของครูนั่นแหละนักเรียนอาจจะระบายสีก็ได้นะ หรือว่าจะตัดเส้นแล้วก็ใช้สีดำของปากกาตัดเส้นเนี่ยมาถมแบบครูได้ไหมครับครูเลือกใช้ปากกาตัดเส้นนะมาถมดำนะครับ แต่นักเรียนอาจจะระบายสีก็ได้นะ แล้วแต่เลย เพราะนักเรียนบางคนอาจจะวาดเป็นพวก ของกินใช่ไหมหรือว่าพวกลูกอมอย่างเงี้ยเอามาประยุกต์ใช้กับตัวอักษรน่ะ บางทีตัวอักษรต้องการความสดใสไงนักเรียนก็เลยอาจจะเอาสีมาใช้ก็ได้นะ ไม่จำเป็นว่าต้องเป็นปากกาตัดเส้นนะครับ โอเคเสร็จแล้วครับตัว A ตัวแรกของครูนะ ต่อไปครูให้ทำตัว B นะครับ ตัว B ของครูเนี่ยก็จะเหมือนตัว A เลยนะ ก็คือแบบว่าให้มันมีความสัมพันธ์กันก็คือเอาความเป็นคลื่นน้ำเนี่ยมาใส่เสร็จแล้วเนี่ยตัว B ตัว C และตัว D เห็นไหมครับให้สังเกตว่าเห็นไหมมีคลื่นน้ำทุกตัวเลยนะครับ อันนี้ครูก็ตัดเส้นตัว B ละ พยายามทำให้สัมพันธ์กันทุกอันเลยนะครับ A ถึง Z เนี่ยนะครับ ใส่คลื่นน้ำลงไปนะครับ พยายามใช้ความคิดความสร้างสรรค์เนี่ยมาดีไซน์ตัวอักษรตัว A ถึง Z ได้เลยนะตอนนี้ครูว่าถมนะครับ ถมดำไปนะแทนการระบายสีนะ นักเรียนอาจเลือกการระบายสีก็ได้ ถ้าอยากให้มีสีสันที่สดใสนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับตัว B นะครับ ต่อไปก็ตัว C ตัว D เสร็จแล้ว A B C D นะครับ ต่อไปครูก็จะทำตัว E F G H นะครับ เสร็จแล้วครับตอนนี้ A B C D E F G H นะ โอเคครับ สัปดาห์แรกนะครับครูใช้นักเรียนเนี่ยทำมา 12 ตัวอักษรก่อนนะครับ แล้วค่อยทำที่เหลือนะครับในสัปดาห์หน้านะครับ เอาแค่ A ถึง L ก่อนนะครับผม นักเรียนก็เลือกทำ A ถึง L ในรูปแบบของตัวเองได้เลยนะครับ